สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิพามาเบิงตาทองแง่ไข่มดแดงบ่าววิทย์บ่ได้มานำเด้อค่ะเด้ออยู่กับสร้างอยู่ ซื้อของให้สร้าง ไป อ้อพี่หั่งใหญ่ๆอยู่เทิงหัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มามื้อนี้ประชัน
มามาเฮา
กัน
นี่บ่
ทั้งสองสองคือเก่าไห
ได้
อืมมีอยู่หน่อยๆยังบ่ทันเห็นบ่ นี่
ยามนี้มันบ่
แง่ไปแล้ว
มันทัน
ไงนะ
อันนี้ดอก
บ่ทันใหญ่
มันสิแง่ห้างไง
มันบ่หน่วยมันยังบ่ทันใหญ่เนาะ
หน่วยหยัง
หน่วย
หน่วยหยัง
ผักกระเด้ามันบ่ใหญ่มันเลยบ่ไข่มีไข่
แง่เบิ่งห้างไงนี่อ้อเต็มเลยแหละเราจ้ะ
แม่
ไข่
แม่นนี่คันหั่งนี่คันมีนั่น
อุ้ยเกาะหนา
กะยังเป็นเม็ดข้าวสารอยู่ไข่บ่ทันใหญ่ฟ้อมฝนตกเสียเดียวเองฝนก็บ่แห้ง ตั้งบ้านหัวหน้า
โอ้ยหั่งใหญ่ครับ
ป๊าดหั่งนี่แหม
อืม
ห้างห้างมันไข่นี่
คันมี
ไอ้มื้อเช้าคือหนาว
ห่อนเหือแตกเหือแตน
นี่บ่
นี่ไข่หน่อย
น้อยยังวะกับพี่น้องอยากเห็น
เออ
แย่มดแดงก็เลยพามาเบิ่งค่ะพี่น้อง หลายอยู่ห้างมันหางบ่ทันไข่
หลายหลายผู้เป็นอะไรอยู่
บางทีเฮาเคยมาเอาไข่บ่ทันใหญ่
กกได้เคย แง่ไข่กับบ่ไข่หรอกเป็นอย่างนี้บ่ทันไข่
เนาะ
พอดังๆแน่บ่ได้สิ
กะลักจอโอ้ยว่า
กำลังจอกกใดเคยไข่ต้นไม้ใดที่มันเคยไข่ก็ยังบ่ทันไข่บ่ทันถึงเวลา
นะ เออ <laughs> แม่น แต่ท้องว่าค่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ยานเมียตี
ห่วยไปจะว่าจัง
<laughs>
เอาลูกก่อนยันเมียที่
เดี๋ยวเจอ
มา
โลกไม่ซื้อซื้อของจะซื้อ จะได้อุ้ยมีแน่อยู่ติฮะ
มีมีมี
มีอยู่นั่นตัวนี้
เบิ่ง กล้องสาวเจยนี่เบิ่งระยะใกล้เลยเด้อ อุ๊ย เออ
ไหนอ่ะ
เปลี่ยน
เอ๊ะ
เปลี่ยนคนเท่เลยจ้าเปลี่ยนคนเท่เด้อ
โอ้ยบ่ได้ง่ายดอกเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจะใครจะใครจะหลอก
จักใครจักหลอก
จะใครจริงจะใครปลอม
จะใครจริง จะใครจะหลอกอีหยัง
มีตรงบ่
พักกระเด้าเนาะเจ้ย
มีตรงบ่
ไปเดี๋ยวท่านเบิ่งเคาะเคาะเคาะก่อน
บัว
โอ้บ่มีดอกอุ้ยมีแต่ไข่หน่อยเนาะ
ฮะ
ไอ้น้อยเออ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  เออ
แง่ทำนี้ก็ไม่อยาก
ฮะ
ญาติมันแตกแห้งมันบ่ใครแทรกหาห้างใครมัน
เนาะ
หาไปหาไข่บ่
พ่อเออเออเออ
เออมันบ่มีกับแท่งอันใหม่ไป
เออ
เขาอยู่ไปทางไหนบ่นี่
อย่าเลิศ
เอาหมดออกกันนั่นนั่น เดี๋ยวจะมาเบิ่งโป๊กโป๊ก
โอ้ยเห็นพอในแข้งในขาก็มีของได้คือกัน
โอ้ย
เออ
โอ้ย แสบ
ไป
รอรอซ่อมไว้เพิ่นน่ะ
เออมีต้นใหญ่ๆเออ หยอกเออนี่โอ้ย โอ้ย
อย่าไปเขาหั่งเด้อ เอาจกเบิ่งข้างๆแก่ผ้าออกซะ
เบิ่งที่ล่ะเป็นน้ำดำหนูเนี่ยเบิ่งที่
เป็นแดงๆดำน่ะมันขาเจ้า
เป็นอย่างนี้
พี่ล่ะไข่ยังบ่ทันใหญ่พี่น้อง ยังคอยเบิ่งกับว่าสันสิพาหาเขียดไปก่อนติหาเขียดหาหนู
อืม มาเด้อเท้า ได้บ่ได้มาหากินสมบูคือกัน
เท่านั้นตัว พูดตาทองถือมาล่ะ
เสียง
บ่ทันใหญ่ คันกินเมแดงได้อยู่เสียดายคันไข่น้อยคันแย่ไปก็เสียดาย ได้แต่ไปขัวกินอยู่ ขัวตำป่น ขัวเฮ็ดเมียงได้อยู่ อันตำป่นก็บ่ต้องหลายปานใด หยิบหนึ่งก็พอแล้วหยุมหนึ่งก็พอแล้วพอป่นใส่ปลาทูเค็ม
ไข่ไงบ่ คือเก่า
มันก็สิเป็นช่วงจังซี่แหละค่ะพี่น้องทุกปี
อืม
ช่วงที่เราหากินบ่ค่อยได้ครับ มันหนาร้อนแห้งๆมันก็สิหมานแหน่บ่แหน่จังซี่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ
จะได้ มันมีใคร
หมานแหน่บ่หมานแหน่ก็มาเบิ่งธรรมชาติอีสานบ้านนาเฮา เริ่มร้อน
ห้างห้างห้างหลายอยู่นะ
ห้างอะบ่อึด
มา มา แล้วมันก็ขึ้นไป
สรุปมีหรือบ่มี
มีนี่มีคือเก่าน่ะเด้อเจยนั่น
เออเออเออ เออไข่น้อย
นั่น
อืม
โอ้ย
เออเออเออหมดแดงอันนี้ข่อย
ไป ฉันก็กินไปเถอะเนาะ
ไป
ไปตัว
มันมันเสียดายอ่ะ
ต้น
ไป ไข่มันหน่อยอยู่ไปพอแล้ว
ไปนี่ ไปพอแล้วไป
ไอ้
เนี่ยหอน
ตำปน
ใครแบบนี้นะ
ครับ
เออตำป่นเท่านั้นแล้ว เออสั่นก็ขัวเมียง
อืมเนาะ
ขัวเฮ็ดเมียงกิน เตรียมแล้วครับพี่น้องเตรียมเครื่องยำไข่มดแดง <laughs> ยำแม่ปีกมดแดง
เอ้ยไปอนุโรงงานนะ
เฮ็ดเมียงไหมล่ะ อันนี้
หัวเนี่ยไหน
ตะไคร้หอมแดงกระเทียม
เสียเอาน้ำ
อันนี้ต้มน้ำส้ม
เสียเอาแม่มันถิ่ม
อันนี้ต้ม โอ้ยต้มแล้วก็เสียแม่มันถิ่มเอาแต่น้ำไปสด เพื่อนน่ะนะ
อืม
ต้มน้ำส้มออก
อ่ะ
ปรุงรส มะขั่วแล้วก็ใส่ บ้านเลย ตะไคร้ใส่หอมใส่หยังที่บอกนั่นแหละแต่ยังว่าจะบอกหลายเทื่อมันสิหลง
อืม
หลงเจ้าของนี่แล้วก็พริกแห้งก็บ่ได้ทอดได้มื้อนี้คั่วลงไปเลย
ขัวใส่เลย
ใส่
นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไป
อืมตัวนี้สิแสบปวดตัวก่อนเด้อพี่น้อง
มีสีขาว
เออมีสีขาวนำ
อืมมันคือรสเล็กน้อย พอแล้วนะยาย
เออพอแล้ว เออ เอาผักเจียวก่อน
นี่อันนั้นมา
อืม
อันนี้
อันไหนอ่ะนะ
มาเด้อ
บ่อันนั้น
เออ
มาเด้อพี่น้องนะคุณ
คั่วแล้วล่ะ มาเด้อมาเด้อ
ตาเพ่ง
ทางห้องน้ำมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาตะเพ่ง
ช่าง น้ำพริกสายเลาะกินพอแห้ง
มากินก้อยแม่
มากินก่อยกินเมียง
มากินเมียงนี่ของนี่ของจืดมากครับพี่น้อง
อืม อืมมาจังสีเลย
กูกินน้ำอิ่มอ่ะ
อืม เนี่ย
ต่อคลิปจากอันนี้เลยไปหาแล้วก็มากินเลยนะเอาเลยพี่นางลุย
บ่ทันได้หิวข้าวซ้ำกินข้าวเหนียวเนาะ
อืมอืมพอกับพระท่านได้หิวเข่าว
มาใส่ในหิวก็กินตัวนี้
เขาตักไปก็ตักมาคือเก่า
กินเมียงกินเมียง
ไปเดียวๆอยู่
นี่กินเมียงซื่อๆได้นี่
กินเมียงที่ซื้อได้กินน้ำ หลาย
ตอนนั้นถามหาแต่รสดี มันแซ่บตัวเนี่ย
เนาะ
อืม
อือหือ
อืม
อ๋อ
เอียง
แซ่บ
ยกปูว่าเนาะ สิอิหยังก็ยกปู
อืม
อืม
อ๋อ
มื้อเช้าก็อื้ออ้ออื้ออ้อมื้อนี้อยู่
อืออือก็เด้อเออเออ
มื้อนี้เรื่อยๆเพื่อพังอยู่แต่ละบ้านเราสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
เออเออเอออยู่
ไปทางใดบ่ได้ดอก
จะเพ่งว่าสิแอวเมื่อเฮือน
เขาเดียวก็ว่าคิดเขาเขาเดียวว่าคิดเขา
อืม เครียดกะ
บ่อ้วนก็จักสิว่าจั่งใด
มันเหี่ยแห้งเนาะนะอันมันแห้งไปเรื่อยๆเนาะ
หาลงหวยลงหยังพุ่นแล้วเนาะ ไปไปเยี่ยงก็พอได้อยู่
ก็เป็น
สิ
มันคือ
สิอันนี้บ่ล่ะตกปองบ่ล่ะ
ไปทั่วอย่าตกหลุม
อืม
แต่ก็ หากินหมดดอกหมดแดงเล็กๆแข็งแซงขยันหอนตัว
กินเมียงบัดนี้แซ่บคัก
อืมแซ่บคัก
เอาเลยอ่าอ้ำ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อ้ำอืม
อืม
นี่ส่วน
ใส่บักสุผัก ผักละน้อยละน้อยละน้อย
บ่สมเลย อืม
ส่วนหมู
อืม
ได้หวานไง
เข้าบ้านไง
มันแบบง่ายเลย
หัว
อืมลองเบิ่ง
อ้ำ
มันกินบด
ตายบ่เนี่ย
มันกินบดเป็นยังไงปอดมัน
หือบ่ผ่าได้พี่น่ะ ให้ละไปเลย สุดยอดบ่
มันบ่ผัก
สมพอดี
อืมอืม
มันมันไปเลยเนาะ
อืม
มันว่ะ
มันคือผสมให้จังได
ก็ต้มออกคั่นคั่นแล้วก็ต้มออกตัวพี่น่ะ
ขันเนาะ
อืม
แต่ว่าแต่สีส้มจ้ะ
ก็จะก็จะเดินมาให้กินอยู่ของแซ่บ
อืม
อืม
กินแล้วก็
ข้อยละว่าสิ
จื้อไว้เด้อบัด
งี้จั่งใดน้อน้อเขาคิดว่าอยู่
เออ โอ้ย
พี่นางเราอยากจะสม
อือข้อยย้านส้ม
อืมเราบ่เคยกินเราบ่เคยกินเด้เราบ่บ่กินอีกทีนี่
อืม เออความคิดอีกอีหลีว่าถ้าแม่นว่าก็แต่ว่าต้มออกเนาะ
อีหลี
อืม
เดี๋ยวกินสองเทื่อสามเทื่อเริ่มมาเฮาสิ
อืม
เมียงไม่เป็นก็แซ่บ
อ๋ออืม อืมเป็นนี่คือกินบ่
คันแม่เปงมันก็สิโอเคกว่า
อืม
เอาบ่
ตัวนี้อยู่เนาะ
ก็มันคือไม่เป็นเลยเนาะ
อืม บ่ได้กินข้าวติ
อืมบ่ เขาก็บ่กินข้าวจ้ะ
โอ้ยถ้าผู้ลางคนจนหิวข้าว
อืม
หาผู้ใดอ่ะ
เราจะเลิกไปหาผัก
มึงก็บ่เตือนกูนะ
บ่เตือน บอกว่าขอยว่า ให้สมองมีแน่ สมองหายไปทางไหนหมด
เอาไปหมกกระสอบไปเบิด
มามามาตาเพ่ง
เอา
แต่บ่กินเบิ่ง
เอา เอาแล้ววะ
นังหลายเทื่อแท้
บ่บอกว่ากินเมียงซื่อๆ
กินเมี่ยงไข่มดแดง
อืม